ในช่วงนี้ตลาด Crossover ต้องเรียกว่ามีทางเลือกเยอะแยะไปหมด ทั้งรถเล็กและรถใหญ่ แต่ใครจะเชื่อว่าในปี สองพันเจ็ด Honda ได้ลองเชิงด้วย Crossroad จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ในช่วงปี สองพันเจ็ด Honda พยายามออกแบบรถรุ่นหนึ่งเพื่อมาแทน เอช อาร์ วี แต่ต้องย้ำก่อนว่าเป็น เอช อาร์ วี Original ที่ขายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไม่ใช่ Vezel หรือ เอช อาร์ วี ที่บ้านเราคุ้นเคยกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ทว่า Honda ก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันดูแปลกกว่า ซี อาร์ วี ดี จากนั้น Honda ก็เกิดมีไอเดียที่น่าสนใจว่าถ้าเอา Honda Stream มาทำเป็นแบบยกสูงจะเป็นอย่างไร ซึ่งช่วงนั้น Honda Stream ก็ได้ทำการเปลี่ยนโฉมมาสดๆร้อนๆซะด้วย ดังนั้นจึงทำ Honda Stream มาในสไตล์ยกสูง พร้อมกับปรับดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยใช้ชื่อว่า Crossroad ซึ่งชื่อนี้จะไม่ใช่ของใหม่ เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Honda ก็เอา Land Rover Discovery มาสวมชื่อนี้และขายในญี่ปุ่น แต่ทว่ายอดขายนั้นมันน้อยมากๆ เพราะขายไปได้เพียง สี่ร้อยแปดสิบสี่ คันเท่านั้น จึงทำให้ Honda เลิกทำตลาดไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และชื่อนี้ก็กลับมาอีกครั้ง มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร เริ่มจากงานดีไซน์ภายนอกที่เหลี่ยมขึ้นทั้งคันเมื่อเทียบกับ Honda Stream และ ซี อาร์ วี แต่เอาจริงๆแล้วดีไซน์แบบนี้ในยุคนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมอย่างมากเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบ Multi Reflector ไม่ว่าจะเป็นแบบฮาโลเจนหรือ เอช ไอ ดี ซึ่งบ้านเรานั้นจะเรียกว่าซีนอน เช่นเดียวกับกระจังหน้าก็จะมาเป็นแบบสามขีดที่ดูทื่อแต่แอบแกร่ง ตกแต่งด้วยโครเมียมเพื่อความเท่ พร้อมกับกันชนหน้าก็จะมีการแบ่งเป็นสัดส่วน และทำรูปทรงให้ดูดุดันขึ้น นอกจากนี้รุ่นไหนที่มีไฟตัดหมอกหน้าก็จะมาเป็นแบบเจาะกันชน ซึ่งก็จะเป็นดวงกลมๆอย่างที่เห็นนี้ ต้องบอกเลยว่า Honda ในยุคนั้นถนัดทำไฟตัดหมอกแบบนี้เยอะจริงๆ อีกทั้งชายล่างตัวรถก็จะมีการตกแต่งสีเงินเพื่อความดูดี และขอบอกเลยว่าในรุ่นพรีเมียมจะไม่ได้มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียว ซึ่งด้านข้างก็จะมาพร้อมกับแนวกระจกที่แอบคล้ายกับ Nissan Cube แต่จะมีการเกลาเส้นให้มันดูเฉียบคมขึ้น พร้อมกับกระจกมองข้างก็จะมาเป็นแบบทรงลูกบาศก์พร้อมไฟเลี้ยวที่จะอยู่บริเวณแก้มข้าง แต่ถ้ารุ่นไหนใจถึงหน่อยก็จะได้ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญถ้าเกิดมาแบบนี้แสดงว่ารูปทรงค่อนข้างยูนิค แถมยังใช้กับรุ่นนี้เพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้น ดังนั้นอะไหล่อาจจะหายากไปสักหน่อย แน่นอนว่าฟังก์ชันปรับและพับไฟฟ้าจะกลายเป็นของพื้นฐานไปแล้ว แต่จะมีสองฟังก์ชันที่น่าสนใจ นั่นก็คือกระจกมองข้างสามารถไล่ฝ้าได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะเห็นว่าเนื้อกระจกมีขนาดเล็กลง เพราะด้านล่างนั้นจะทำเป็นแบบกระจกมองมุมในตัว ซึ่งจะสามารถส่องไปที่ข้างล่างได้ แต่ทุกวันนี้รถหลายๆค่ายจะเอาฟังก์ชันนี้ออกไป และแทนที่ด้วยกล้องรอบคัน หรือกล้องสำหรับมองมุมฝั่งซ้ายแทน แถมบางรุ่นย่อยจะมาพร้อมกับกระจกแบบ Privacy Glass ที่จะทำเป็นแบบทึบมาจากโรงงานโดยไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มแต่อย่างใด อีกทั้งตัวมือจับประตูก็จะมาเป็นแบบดึงที่มีรูปทรงเข้ากับตัวรถอีกด้วย ส่วนเส้นสายตัวรถนั้น นอกจากจะมีเส้นสายใต้มือจับประตูที่ทำให้ตัวรถดูแกร่งได้อีก ชายล่างเองก็จะมีการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่ทำให้ดูหรูหราไฮโซ และสีดำที่จะมาเป็นแบบทรงดิบนั่นเอง ส่วนลายล้อนั้นในรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบ เจ็ด ก้านในสไตล์ของ Honda ในยุคนั้น ส่วนรุ่นรองลงมาตัวก้านก็จะเยอะขึ้นก็จริง แต่ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบที่ทำให้ตัวล้อนั้นดูหรูหราให้กับล้อแม็ก แต่ยังไงฝาครอบก็คือฝาครอบอยู่ดี และไหนๆถ้ามาทรงดิบแล้วในรุ่นเริ่มต้นตัวล้อก็จะมาเป็นแบบล้อกระทะเพียวๆอีกด้วย ซึ่งตัวเริ่มต้นเองนั้นกระจกมองข้างกับมือจับประตูก็จะมาเป็นแบบสีดำเหมือนกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ไอ้คนอาจจะมองว่าโอ้โหมันคือรุ่นประหยัดนี่หว่า แต่ถ้าเป็นยุคนี้ อือหือ มันรุ่นแต่งเท่ชัดๆเลย ซึ่งโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายทรงยาวเหมือนกับ เอช อาร์ วี รุ่นแรก พร้อมกับแบ่งชัดเจนเลยว่าอันไหนไฟท้ายหลัก ไฟถอย และไฟเลี้ยว แน่นอนว่าตัวหลอดนั้นจะยังไม่ใช่ แอล อี ดี เพราะ Honda ในยุคนั้นรุ่นที่ใช้ แอล อี ดี ถือว่าน้อยมากๆเลย ส่วนไฟเบรกนั้นยังไงก็ต้องเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วล่ะ พร้อมกระจกหลังที่จะมีความโค้งมนต่อเนื่องกับตัวถัง และมีที่ปัดน้ำฝนกับไล่ฝ้ามาให้พร้อม ถึงกระนั้นก็มีข้อยกเว้นที่ว่ารุ่นเริ่มต้นจะไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้แต่อย่างใด แต่ยังดีที่มีตัดไล่ฝ้าออก อีกทั้งตัวฝาท้ายเองก็จะมาเป็นแบบสองชั้น และส่วนล่างจะทำเป็นแบบท้ายเต็มด้วย แต่อย่าถามถึงระบบไฟฟ้านะ เพราะยุคนั้นปี สองพันเจ็ด ระบบพวกนี้ถือว่ายังมีราคาแพงและเป็นของไกลตัวอยู่ ส่วนกันชนหลังก็จะทำให้ดูสไตล์ดูยิ่งขึ้น แต่บางรุ่นนั้นใส่ท่อไอเสียถึงสองท่อเลยทีเดียว แต่ถ้าดูขุมพลังอาจจะไม่แปลกใจ เพราะขนาด Civic เองยังมีสองท่อเลย แต่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาว่ากัน ส่วนบนหลังคาบางรุ่นก็จะมีราวหลังคาตกแต่งมาให้ แถมเป็นแบบแนบกับตัวถังที่เน้นความปราดเปรียว แต่บางรุ่นนั้นจะให้หลังคามูนรูฟ แม้จะไม่ยิ่งใหญ่อลังการแบบพาโนรามิก แต่อย่างน้อยก็ยังสามารถเปิดรับลมได้อยู่ดี ขนาดตัวถังจะมีความยาว สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับสารตั้งต้นอย่าง Honda Stream จะเห็นว่าตัวรถนั้นมันกว้างขึ้น หกสิบ มิล กับสูงขึ้น หนึ่งร้อย มิลก็จริง แต่ความยาวมันสั้นลง สามร้อยสิบ มิล กับฐานล้อสั้นลง สี่สิบ มิล แม้จะใหญ่กว่า Honda Stream แต่ก็สั้นลงกว่า Honda Crossroad อยู่ประมาณหนึ่ง เอ๊ะ ลองมาเทียบกับตัว ซี อาร์ วี หน่อยดีกว่าไหม พอเทียบกับ ซี อาร์ วี โฉมที่ สาม จะเห็นว่ามีเพียงฐานล้อเท่านั้นที่ยาวกว่า Crossroad แปดสิบ มิลลิเมตร ส่วนที่เหลือจะด้อยกว่าหมดเลย ทั้งสั้นกว่า สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร แคบกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตร และเตี้ยกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร และไม่น่าเชื่อก็คือ ถ้าเทียบกับ บี อาร์ วี Gen ปัจจุบันจะเห็นว่าฐานล้อรุ่นนี้ยาวกว่า บี อาร์ วี ห้า มิลลิเมตร แต่ความยาวหดลง สองร้อยห้า มิลลิเมตร แคบลง ห้า มิลลิเมตร และเตี้ยลง สิบห้า มิลลิเมตร จาก บี อาร์ วี เรียกได้ว่าขนาดตัวถังนั้นมันก็ไม่ได้หนีไปกว่ากันเท่าไหร่นัก แม้ว่าตัวรถจะเปิดตัวห่างกัน สิบ กว่าปีแล้วก็ตาม ส่วนสีตัวรถเรียกได้ว่ามีหลายแนวเหมือนกัน ทั้งสีขาวแบบ Premium White Pearl สีดำที่ในช่วงแรกจะมาในชื่อ Nightshade Pearl แต่ตอนหลังจะเปลี่ยนเป็น Crystal Black Pearl เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ส่วนสีเงินยังคงเป็น Alabaster Silver Metallic ตามเคย ส่วนสีเทาในช่วงแรกก็จะออกโทนน้ำเงินในชื่อ Atlantic Blue Grey Metallic แต่ในภายหลังจะมีการปรับให้เหมือนกับของ Civic ในชื่อ Polish Metal Metallic ก็จะเป็นแบบเทาเข้มมาเลย ส่วนสีน้ำเงินจะมาในชื่อ Neutron Blue Metallic ซึ่งจะเป็นสีน้ำเงินที่ออกแนวโทนผู้ใหญ่หน่อย แต่ขายได้แป๊บเดียวเลิก ผิดกับสีม่วงที่ในตอนแรกจะขายในชื่อ Black Amethyst เหมือนกับของ Civic แต่โทนสีนั้นก็จะดูวัยรุ่นกว่าสีใหม่อย่าง Premium Deep Violet Pearl ที่ให้อารมณ์สีน้ำเงินกับสีม่วงนั้นมา mix กัน ปิดท้ายด้วยสีแดง Dark Ruby Red Pearl ก็จะเป็นสีแดงเข้มที่ออกแนวสีแดงไวน์หน่อย เรียกได้ว่าสีของ Crossroad นั้นก็จะมีหลากหลายแนวจริงๆ ยกเว้นแนวดุ เพราะว่าเพราะมันไม่มีสีจำพวกเขียวเข้มหรือสีส้มแต่อย่างใด เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารจะเห็นว่างานออกแบบก็จะเน้นความอเนกประสงค์กันสุดกูเลย สังเกตดีๆว่าช่องเก็บของนั้นเหมือนเยอะมากๆ แต่ก่อนหน้านั้นเราเล่าถึงงานออกแบบและวัสดุในภาพรวมกันดีกว่า สังเกตว่าชิ้นส่วนต่างๆนั้นก็จะมาเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปกันหมด เรื่องบุนุ่มนั้นยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องใส่มาณเวลานั้น พร้อมกับการออกแบบช่องแอร์ที่จะเป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเรียกว่าเหลี่ยมทั้งชุดเลยจะดีกว่าไหม ส่วนเครื่องเสียงจากโรงงานก็จะมีเฉพาะแบบจอ เจ็ด นิ้ว พร้อมระบบนำทาง Navigator เสริมด้วยระบบ Infotainment ที่ชื่อว่า Internavi Premium Club ก็จะมีฟังก์ชันในเฉพาะของประเทศนั้นๆ แต่น่าเสียดายที่ว่าแม้เครื่องเสียงจะดูหรูล้ำขนาดไหน ก็ไม่มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แถมลำโพงนั้นก็จะมีเพียงแค่ สี่ ตำแหน่งเท่านั้น เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ใส่มาให้ แต่ ยู เอส บี ผมเข้าใจได้ว่าณยุคนั้นถือว่ายังเป็นของไกลตัวอยู่นะครับ ส่วนระบบปรับอากาศจะเป็นแบบ Air Auto กันครบทุกรุ่น แม้จะไม่มีหน้าจอ แต่ก็จะมีคำว่า Auto บนแผงสวิตช์ โดยหลักการทำงานนั้นเราจะตั้งอุณหภูมิเอง ส่วนแรงลมกับทิศทางนั้นปล่อยให้ระบบคอมพิวเตอร์เขาจัดการให้ ข้างๆนั้นก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ซึ่งดีไซน์นั้นแทบจะยกมาจาก ซี อาร์ วี Gen นั้นๆเลย แต่ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เน้นใช้งานง่ายเป็นหลักนั่นเอง ส่วนมาตรวัดก็จะเป็นแบบสี่วง เสริมไฟเรืองแสงสีดำตัดสีส้ม ส่วนจอแสดงผลการขับขี่นั้นจะแสดงเพียงแค่อุณหภูมิภายนอก และข้อมูลเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนพวงมาลัยดีไซน์ ซี อาร์ วี เป็นยังไง รุ่นนี้จะเป็นแบบนั้นเป๊ะเลย ในรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมกับวัสดุหุ้มด้วยหนัง โดยมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และปุ่มควบคุมโทรศัพท์บริเวณฝั่งซ้าย และด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control ฟังก์ชันจัดเต็ม อยากรู้ใช่ไหมว่าจัดเต็มยังไง เดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลัง โดยก้านที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งเวลาได้ แต่ไม่สามารถปัดออโต้ได้ ส่วนไฟหน้ายังไงก็จะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้เช่นกัน ซึ่งคอพวงมาลัยจะสามารถปรับได้สี่ทิศทาง หน้าหลัง บน ล่างได้อีกด้วย เพื่อเป็นการเซฟพื้นที่จึงย้ายเบรกมือมาอยู่ที่เท้าแทน แม้ในสมัยนั้นรถญี่ปุ่นใช้กันหลายรุ่นมากๆ แต่สมัยนี้เขาหันไปใช้ไฟฟ้ากันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ โดยโซนขวามือก็จะมาพร้อมกับสวิตช์กระจกมองข้างที่สามารถสั่งปรับและพับไฟฟ้าได้ พร้อมกับสวิตช์ควบคุมต่างๆ ทั้งกระจกหน้า ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบ เอ ดี เอ เอส ซึ่งแน่นอนว่า Honda รุ่นนี้มีให้ แต่จะมีเท่าไหร่ อันนี้ค่อยมาว่ากันในเรื่องความปลอดภัยครับ ส่วนตัวกุญแจในรุ่นปกติจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทดีไซน์ที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งตัวรีโมทนั้นจะเหมือนกับ Honda หลายๆรุ่นในบ้านเราในยุคนั้น แต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะที่จะมีปุ่มกดสำหรับเข้าไปในรถโดยทันที และยังไม่พอครับ การสตาร์ทนั้นยังคงเป็นแบบบิดเช่นเคย แต่จะดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องควักกุญแจมาสตาร์ท แค่บิดแล้วก็จบ ทีนี้ในเมื่อจุดขายรถรุ่นนี้อยู่ที่ความอเนกประสงค์มาเช็คกันว่ามีกล่องเก็บของอยู่ที่ตรงไหนบ้าง เริ่มจากฝั่งผู้โดยสารก็จะมีทั้งด้านบนและด้านล่างอย่างละหนึ่งจุด ส่วนคอนโซลกลางก็จะมีช่องเก็บของหน้าเกียร์ถึงสองช่อง พร้อมกับใต้คอนโซลที่จะมีทางช่องเก็บของขนาดเล็กที่อยู่ใกล้กับปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ กับช่องเก็บของขนาดใหญ่กว่าที่จะอยู่ด้านล่าง แถมฝั่งคนขับมาพร้อมกับช่องเก็บของจุกจิกอีกหนึ่งช่อง ส่วนบนหลังคาจะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงแบบก้านปรับ ซึ่งแน่นอนว่าในยุคนั้นตัดแสงออโต้ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่ายุคนี้ เสริมด้วยไฟอ่านแผนที่จะมาเป็นแบบไฟส่องสว่างสองดวงแค่นั้น ส่วนแผงบังแดดก็จะมีทั้งสองฝั่ง โดยฝั่งคนขับจะมีที่เหน็บนามบัตรมาให้ แต่ถ้าเป็นกระจกแต่งหน้าแล้วก็จะให้มาคู่กัน แต่น่าเสียดายที่ว่าไฟแต่งหน้ายังไม่มีมาให้แต่อย่างใด ส่วนเบาะนั่งทุกรุ่นจะมาเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่ง ซึ่งเป็นหนึ่งจุดขายหลักของรุ่นนี้ ส่วนวัสดุที่ใช้นั้นจะมีเฉพาะผ้าล้วนๆ แต่เป็นผ้าที่สามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง โดยสีภายในก็จะมีทั้งสีดำล้วน หรือดำตัดเบจขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อรุ่นไหน ไม่ว่าจะซื้อรุ่นย่อยไหนก็จะได้เบาะแบบปรับมือหมด และปรับได้สูงสุดเพียงแค่ หก ทิศทางเท่านั้น ซึ่งตัวคันปรับนั้นก็จะเหมือนกับ Civic เอฟ ดี อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็เอาเถอะประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเมืองหนาว ถ้าไม่มีฮีเตอร์มันก็แปลกๆอยู่ จึงจัดมาให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แถมสามารถปรับอุณหภูมิได้อีกด้วย ส่วนหลังเบาะฝั่งผู้โดยสารก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่ของอีกหนึ่งจุด นอกจากนี้ยังมีที่พักแขนขนาดใหญ่มาให้ พร้อมกับช่องเก็บของที่จะมีทั้งที่วางแก้วน้ำและถาดเล็กๆอีกต่างหาก ส่วนแผงประตูก็จะนำดีไซน์ของ Civic และ Freed เจนแรกมารวมกัน ทำให้มีดีไซน์ที่ดูถึกและแข็งแกร่งตามคาแรคเตอร์รถ ติดตั้งสวิตช์กระจกไฟฟ้าดีไซน์เรียบง่าย และตัวลำโพงนั้นก็จะเหมือนกับ Civic แต่จะทำให้ดูพิถีพิถันขึ้น พร้อมช่องเก็บของที่มีขนาดใหญ่โตเลยทีเดียว ขณะที่เบาะแถวสองจะสามารถแยกปรับในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ ทั้งการพับ เอน เลื่อน ไปจนถึงการเข้าออกแถวสามที่จะมีสวิตช์แยกมาให้ต่างหาก เสริมที่ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วสองตำแหน่ง และแผงประตูเองก็จะมีช่องเก็บของอีกเช่นกัน ขณะที่เบาะแถวสามจะแยกพับในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ เสริมช่องวางแก้วและช่องเก็บของกระจุกกระจิกอีกเล็กน้อย ส่วนเรื่องแอร์หลังเหรอครับ ในรุ่นนี้เขาไม่มีมาให้ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ความปลอดภัยแน่นอนว่าจะยืนพื้นด้วยระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ แต่ถ้าเป็นระบบควบคุมการทรงตัวกับระบบช่วยขึ้นทางลาดชัน ยังสงวนให้กับรุ่นแพงๆอยู่ ยังไม่ใช่ของที่จะให้กันทุกรุ่นเหมือนกับรถทุกวันนี้ ขณะที่ถุงลมนิรภัยจะให้สูงสุดเพียงแค่ หก ตำแหน่งเท่านั้น แต่ก็นั่นนะครับ มันยังไม่พอสำหรับ Honda เพราะรอบนี้ก็มีการติดตั้งระบบ ไอ เอช ซี ซี หรือถ้าว่ากันง่ายๆ มันเป็น Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าเสริมด้วยเบรกอัตโนมัติ ซึ่งตอนนั้นแม้จะให้กันในหลายรุ่น แต่ดูเหมือนว่าจะมีเฉพาะสเปคญี่ปุ่นเท่านั้นที่ได้ไป แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Honda Sensing ไปแล้ว ดังนั้นระบบนี้จึงเริ่มแพร่หลายขึ้นไปยังรถรุ่นล่างๆอีกด้วย ขุมพลังคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใน Honda Civic โดยจะมีทั้งเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ที่มีกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร กับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ทุกขุมพลังจะมาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน iVTEC หมด พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า จังหวะ ที่มีให้เลือกทั้งขับหน้าหรือขับสี่ ตลอดจนงานวิศวกรรมที่มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบอิสระ Double Wishbone พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ ส่วนรุ่นไหนไม่มี moonroof กับถุงลม หก ลูกแล้วก็ตัวเบรกก็จะเป็นดรัมแทน พร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้า เรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบจาก Civic มาเลย แต่การขับขี่เป็นอย่างไร ต้องยอมรับสารภาพเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์ก็สามารถแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Honda Crossroad เอ้า หลายคนสงสัยว่าทำไมปิดรายการเร็วจัง ต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังจากทำตลาดมาได้สักพัก Honda Crossroad ก็จะมีรุ่นพิเศษออกมาทีละเล็กทีละน้อย แต่ทว่าการปรับโฉมนั้นจะไม่มีในรุ่นนี้ เพราะรถคันนี้ขายแค่ สาม ปีก็เลิกทำตลาดในปี สองพันสิบ อย่างรวดเร็ว เอ้า แล้วทำไมถึงขายไม่ออกล่ะ โดยสาเหตุหลักๆมาอยู่ที่รูปทรงภายนอกที่ไม่ถูกใจคนญี่ปุ่นเอาซะเลย และถึงแม้จะมีเบาะแถว สาม แต่บรรยากาศภายในห้องโดยสารจะเหมือนกับ ซี เอช อาร์ ตรงที่ว่าพื้นที่ห้องโดยสารมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่บรรยากาศมันไม่ชวนน่านั่งแค่นั้นเลย แถมคนญี่ปุ่นเองก็ยังนิยม Stream กับ ซี อาร์ วี ณ เวลานั้นมากกว่า ถึงจะให้รถรุ่นนี้ไปไม่ถึงดวงดาว ทำให้เนื้อหาต้องจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนรถรุ่นอื่นๆที่จะมาเล่าจะเป็นรุ่นไหนนั้น กรุณากดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาพูดคุยกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ